งานเสวนา สิบ ปรากฏการณ์คุณธรรมช่วงโควิด สิบเก้า โดยศูนย์คุณธรรม ร่วมกับสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเสนอผลสำรวจภาคสนาม เรื่องพลังคุณธรรม คนไทยชนะโควิด สิบเก้า รองศาสตราจารย์นายแพทย์ สุริยเดลทรีปตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นพพล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนำเสนอผลสำรวจภาคสนาม เรื่องพลังคุณธรรม คนไทยชนะโควิด สิบเก้า กรณีศึกษา ตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ โดยดำเนินการเก็บข้อมูลแบบผสมผสาน ทั้งการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ การลงพื้นที่ และการเก็บข้อมูลในโลกโซเชียล รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าว สิบ ปรากฏการณ์เรื่องคุณธรรมที่เกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังส่งสัญญาณให้กับประเทศทั้งหมดเลยว่าที่เรากำลังจะก้าวไปสู่ไทยในลักษณะที่เป็นผู้นำในเรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยมันมี สาม องค์ประกอบใหญ่ๆที่มีประเด็นที่งดงามเกิดขึ้นในบ้านเรา ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งในแง่ของระบบสุขภาพ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจคุณธรรมในหัวใจของประชาชนเราก็เลย หาโอกาสในการสำรวจไม่ว่าจะเป็นท่านจะเห็นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติที่เราสามารถทำให้ เกิดปรากฏการณ์นี้ในพี่น้องคนไทยแม้ว่าวิตกกังวลมีความทุกข์ก็จริงแต่สามารถแบ่งปันความสุขและเกิดขึ้นจากจิตอาสาความเอื้ออาทรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตู้ปันสุขหรือแม้กระทั่งเรื่องของวินัยและความรับผิดชอบในการที่จะใส่หน้ากากอนามัย เจลล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่างปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นความดีงามที่เราวันนี้ถือโอกาสในการที่จะส่งสัญญาณไปสู่ประชาชนแล้วก็รวมไปจนถึงผู้บริหารทุกท่านว่านี่คือปรากฏการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันเรากำลังก้าวไปสู่ New Normal ที่เราจะดำรงไว้ซึ่งพฤตินิสัยเป็นอันหนึ่งที่ ศูนย์คุณธรรมเองพยายามที่จะรณรงค์ว่าถ้าพฤตินิสัยในลักษณะนี้ยังดำรงอยู่มีวินัยมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความพอเพียงสามารถที่จะแบ่งปันมีจิตอาสาน้ำใจแบ่งปันได้เนี่ย ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่มีคุณภาพพลเมืองที่เรามีคุณธรรมอยู่ในหัวใจครับอันนี้คือหัวใจสำคัญสำคัญที่เราอยากที่จะส่งสัญญาณครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ศูนย์คุณธรรมนะครับให้พวกเราเนี่ยได้มาแบ่งปันนะครับแล้วก็พูดคุยนะครับในสิ่งที่พวกเราในกลุ่มเนี่ยได้ทำกัน ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะเล็กแต่ก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ในหัวใจของเรายิ่งใหญ่ในหัวใจของทีมทีมของหลายๆคนที่มาร่วมกันในครั้งนี้แล้วก็ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ว่าสิ่งที่เราทำนั้นอ่ะมันมีประโยชน์ยังไงมันสามารถทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าหัวใจของเราเนี่ย มันสดชื่น มันมีความสุข มันได้รู้สึกว่าคนได้รับรู้ในสิ่งที่พวกเราได้ทำกัน และวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้มาพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนกันนะครับวันนี้
ครับก็สำหรับสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เห็นว่าความร่วมมือความสามัคคีแล้วก็คุณธรรมหรือว่าการแบ่งปันเสียสละทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแปรที่ทำให้เราได้เห็นในวันนี้นะว่าเราเนี่ย รอดปลอดภัยและที่สำคัญคือเป็นที่ ยอมรับของต่างชาตินะครับแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่เรียกว่าชาวต่างชาติเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่เมืองไทยกันถือว่าเป็นข้อดีมากๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่อยากจะให้การ์ดตกหรือว่าให้เราประมาทนะเพราะว่าไวรัสเนี่ยก็ยังคงอยู่รอบๆบริเวณตัวเราแต่ไม่ได้หมายถึงว่าบริเวณนี้นะฮะหมายถึงว่าในประเทศอื่นๆด้วยฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเราเองหรือว่าในเรื่องของภาครัฐบาลหรือว่าระดับประเทศเนี่ยถ้าเกิดเรายังคงร่วมแรงร่วมใจกันนะครับวางมาตรการดีๆดูแลกันดีๆผมว่าเราจะเป็นหนึ่งในโลกนะที่สามารถบริหารจัดการภัยพิบัติในยามวิกฤตครั้งใหญ่ของโลกได้ดีมากๆแบบนี้นะครับ
อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับว่า สิ่งที่ศูนย์คุณธรรมอยากจะส่งสัญญาณไปสู่ทุกท่านว่าคุณธรรมคุณทำได้ทำดีไม่ต้องเดี่ยวครับท่านสามารถลุกขึ้นมาได้ทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยด้วยซ้ำไปยิ่งเราทำเร็วโลกล้อมรอบตัวเราเองจะยิ่งเปลี่ยนเร็วคนที่เปลี่ยนเร็วที่สุดคือตัวท่านเองคนที่ได้อานิสงส์ผลบุญคือเซลล์ต่างๆในร่างกายของท่านสารเคมีที่มันหลั่งมันกลายเป็นสารแห่งความสุขท่านจะมีความสุขแม้ว่ายากจนก็อยู่แบบมีความสุขอย่างยากจนแม้แต่คนรวยเองจะมีล้นพ้นก็จริงก็ต้องกลับมาที่คุณธรรมเพราะถ้าไม่มีคุณธรรมแล้วเนี่ยก็กลายเป็นรวยล้นฟ้าแต่มีความทุกข์เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดที่ศูนย์คุณธรรมอยากจะส่งสัญญาณก็คือว่าคุณธรรมคุณทำได้ทำดีไม่ต้องเดี่ยวและทุกๆคนต้องช่วยกันครับ